เดี๋ยวครับผม
เออได้ยังกินมื้อไหนเชฟเบียร์
น้ำยาขนมจีนนึกเอาแล้วครับผม
เอ อใส่ลาเด้อ
นี่ก็ต้มตีนไก่แล้วครับผม
อืม
มันนั้นห่อนไปแล้ว
อืมรอตี
แก้มือไหมครับ
เกี่ยมือมาอีกแล้ว <laughs> แค่ดูเนี่ย
มันนี่เป็นน้ำยาปลาดุกครับผม
เป็น เดี๋ยวปลาอื่นมือมีเนาะ
วันนี้เบิร์ดไปร้านเขา
อืม อืม เดี๋ยวจะรอต่ำจังหน่อยรอเบื้องตอนปรุงเตี๋ย
ครับผม
โอเค เอาทีเบียร์ให้ยังมาดา
แกะปลาครับ
เออแกปลามาเนี่ยตำ มุนมุนตีมือนะ
มุนครับผม
เออได้แต่ปลาดุก
ไม่ปลาดุก
<laughs> ปลาแนวอื่นมุนมีเอาปลา
ปลาสวยครับ
ปลาดุกก็เอาเลยเนาะ
ปลาดุกเนี่ยมันแซ่บเพื่อนนะครับ
อืมแทบคือกันนี่แหละแก้มือตี
แก้มือ
เอออาทิตย์รอบก่อนมันเป็นไหน
ตีนไก่มาเปื่อยครับ
มันมาเปื่อยตีรอบนี้ต้องจัดให้มันเปื่อยๆก็นี่ตี
รอบนี้เปื่อยแท้
อืม เนี่ย รอบนี้เปื่อยแท้ท่านว่าเชียเบียร์ว่า เอารอเบิ่งตอนปรุงเนาะบัดนี้นะเนาะ
ครับผม
มาบัดเนี่ยแล้วแล้วครับบัดนี้เนี่ย
เสร็จแล้วครับผม
เออใส่หม้อตี
ใส่หม้อครับ
ใส่หม้อตีเชฟ
ตำเสร็จแล้วก็ใส่ครับผมื
อ ม
ปลาดุกครับผม
เอ่ออันนี้ใส่ตีนไก่น้ำตีนะ
ครับผม
เนอะ
ยาปลาตีนไก่ครับผม
อืม เพียอืม เป็นแต่แซ่บ
อืม น้ำลำโคกครับผม
เออเอาน้ำล้างโคกอย่างน้อยสูตรมันเป็นสูตรด้วย
สูตร
<laughs> มื้อนี้แก้มือซั่นว่าให้ตีนไก่มันเปื่อยๆอย่างน้อยซั่น แม่นบ่
แม่นครับผม
เชฟเบียร์
เอาไปแล้วตีนไก่เปื่อยครับผม
อืม <laughs> เอา
เปื่อยแซ่บไปเก่าละ
อืม
อะไรมันเนาะ
เอาเอา <laughs> อืมรอให้มันเปื่อยฟด เดือดๆจังหน่อยเตี่ย
ครับผม
โอเคพุ่นละเดือดๆจังหน่อยค่อยว่ากันเบิ่งอีกไหม ฮะบัดน่ะปรุงเตี้ยบัดน่ะ
ปรุงครับผม
เออ
รสดีไปครับ
อืมว่าไปรสดีรสดี ร้อยปี
รสดีรสปีเหมือนเดิม
อืม อืม
ปลาน้อยครับ
น้ำปลาหน่อย
เดี๋ยวก็เติมทีหลังครับน้ำเค็ม
ฮะ ฮะ
ทำเค็มครับเดี๋ยวก็ค่อยเติมไปครับ
อืม
ผงนัว
อืม
หน่อยนัว
ว่าไปอืม <laughs> เสียบของแท้วันนี้เนี่ย
น้ำตาลน้อยครับ
อืม สูตรสูตรเชฟเบียร์ต้องมีน้ำตาลนะเด้อ
น้ำตาล
อืม
พอ
อืม อันนี้ลูกชิ้นดีเลยอืมลอยองยิงคือแท้
ชิ้นปลาครับ
อืมนี่อย่างนี้นะเพียตีนไก่เรียกไก่เตี้ย
ก็เลือด เลือดไก่ตีนไก่ครับผม
อืม เอาซิมกินมึงดู
ลูกชิ้น
เป็นยังไงรสชาติอ่ะ
เปล่ามันพี่น้องมันฮ้อน
เอาเป่าลองมึง เป็นไง
อืมแซ่บครับผม
อืมแซ่บโอเคแล้วมันบ่เนี่ย
โอเคครับผม
อืมเอารอจากน้อยเนาะรอตีนไก่เนาะ
ครับผม
อ่ารอตีนไก่เปื่อยอย่างไรจังไรเชฟเบียร์บอกว่าได้ให้มันเปื่อยๆหน่อยตี
มันร่อนออกเลยครับผม
อืมโอเค พี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วเพีย เอ้ยเพียผัก เพีย อันนี้สำหรับเชฟเบียร์ผู้เดียวที่เนี่ย <laughs> จากโลห้าโลอืมอืม เอา เป็นแต่แซ่บ ไปเชฟเบียร์แล้วเราบ่
มาครับ แล้วแล้วครับผม
นี่เอาจัดลองมึงดูตีนไก่มันเปื่อยบ่
เปื่อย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 บุครับ
อืม เออ
ชิมมันกันเลย
เออเอาชิมมันก็ได้ อืม
ผมก็เปื่อยพี่น้องครับผม
โอ้ เออเปื่อยแล้วครับรอบนี้เปื่อยเตี๋ย
อืม เปื่อยร่อนเลย
อืม อืม เอา นี่ <laughs> ชิมมึง คำอู้อู้มึงอ่ะ เอิ้นเพิ่นมากินน้ำแน่น่ะเอิ้นเพิ่น
มาครับพี่น้อง
เออ
ขนมเส้นครับผม
เนี่ย อืม
อืม ครับ
แซ่บบ่
ครับครับผม
อืม ตีนไก่เปื่อยๆมีอย่างนั้นน่ะมีลูกชิ้นมีเลือดเตี๋ย
กินกับเลือดผม
อืม
กินครับผม
อืม อืม
อืม
แซ่บ
ครับ
เนี่ยเอา เนี่ยโอ้เปื่อยอยู่
อืม
อืม
ไปเลยครับผม
อืม เอา
ครับ
อืม
อืม แซ่บดูเก่าครับผม
อืม
แซ่บรอบไหนแซ่บรอบนั้น
เออ <laughs> รอบนี้อาจจะตีนเปื่อยอยู่เนาะ
อืม เรามีตีนเปื่อยครับ
อืม ฮะ
นี่ก็พอสำนี้นะครับคลิปนี้ครับผม
อืมคันบ่กินน้ำกันนะอืม
มาครับท่านผู้กินน้ำกันกับสำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวอ๊อฟเขยอุบลด้วยครับผม